สวัสดีค่ะ พบกับ Luna จาก Perfect Homes นะคะ วันนี้ Luna อยู่ที่หมู่บ้านล้านนาธารานะคะ Luna จะพามาชมบ้านที่สวยงามแห่งนี้ ซึ่งมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องครัวแยกออกไปอีกต่างหากนะคะ พื้นที่การใช้สอยอยู่ที่ 298 ตารางเมตร และ 162 ตารางวา เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะจะมีเฟอร์นิเจอร์อยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการตกแต่งบ้านใหม่นะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณนั่งเล่นนะคะ สามารถทำได้ตามใจชอบ เดี๋ยวเราน่าจะพาไปดูในส่วนของห้องครัวที่แยกออกไปจากตัวบ้านอีกนะคะ ซึ่งเป็นห้องครัว ห้องที่2กว้างขวางมากนะคะ มาพร้อมกับตู้เย็น เตาอบ เตาแก๊สเครื่องดูดควันนะคะ อ่างล้างจานค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไป ดูในบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณสวนอย่างที่เห็นนะคะ สวยงามมาก บ้านดูกว้างนะคะ แล้วก็เงียบสงบอีกด้วย บริเวณนี้สามารถเปลี่ยนเป็นบริเวณรับประทานอาหารได้นะคะ และส่วนนี้ก็เป็นบาร์ แล้วก็สามารถทำห้องครัวอีกห้องได้นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของหรือว่าห้องซักผ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ โอ้ การตกแต่งน่ารักสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูอ่างล้างหน้านี่นะคะ กระจกแล้วก็ชักโครกค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาดูห้องนอนนะคะ ห้องแรกซึ่งอยู่ชั้นล่าง เหมาะสำหรับแขกหรือถ้ามีแม่บ้านนะคะ มาพร้อมกับเตียงใหญ่เตียงนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ อ๋อ ห้องน้ำมีห้องอาบน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนห้องแรกของชั้น 2 นะคะ อย่างที่เห็นเป็นสีชมพูน่ารักมาก มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ และนี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ มาพร้อมกับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ อ่างล้างหน้ากระจกชักโครกและบริเวณอาบน้ำค่ะ อันนี้ก็คือห้องนอนที่ 2 ของชั้น 2 นะคะ เมื่อเดินเข้ามาก็จะมีห้องน้ำนะคะ ซึ่งมีทุกอย่างครบครันนะคะ ชักโครกอ่างล้างหน้า กระจกแล้วก็อาบน้ำค่ะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ห้องนี่นะคะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นห้องนอนหรือว่าห้องทำงานได้เลยนะคะ อีกห้องหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ และนี่ก็คือห้องนอน master นะคะ อย่างที่เห็นดูเตียงเฟอร์นิเจอร์สวยงามมากๆเลยนะคะ มีบริเวณทำงานนะคะ หรืออ่านหนังสือและยังมีออฟฟิศส่วนตัวอยู่ด้านนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณตู้เสื้อผ้านะคะ ที่เก็บของนะคะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมาพร้อมกับอ่างอาบน้ำอีกด้วยนะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอแห่งนี้สำหรับท่านใดที่สนใจหรือมีคำถามนะคะ คลิกตรงลิงก์ข้างล่างหรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมที่จะ like subscribe share วิดีโอนี้เจอ Luna ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ